กรมทางหลวงชนบทกระทรวงคมนาคมถ่ายโอนภารกิจการซ่อมบำรุงทางหลวงชนบทให้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ตามพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2542 จำนวน 48 สายทางในปี พ.ศ. 2546 รวมระยะทางทั้งสิ้น 257.893 กิโลเมตร ถนนสายพรถ 1-0018 บ้านไผ่ย้อยถึงบ้านเสลียมเหนือ อำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่ ขนาดกว้าง 6-7 เมตร หนา 5 เซนติเมตร ยาว 2 กิโลเมตร 600 เมตร
สวัสดีครับ ผมนายอสิชัยพัฒน์ กุณนา เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน สังกัดกองช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ ขอนำเสนอถนนในความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ ถนนสายพลถ 1-0018 บ้านไผ่ย้อยถึงบ้านเสลียมเหนือ อำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่ เป็นถนนแอสฟัลติกคอนกรีตที่รับการถ่ายโอนจากกรมทางหลวงชนบท ความยาวถนนตลอดทั้งสาย 2 กิโลเมตร 600 เมตร ประชาชนใช้เป็นเส้นทางคมนาคม และขนส่งผลผลิตทางการเกษตรจำนวน 2,833 ครัวเรือน ปัจจุบันถนนมีสภาพชำรุดทรุดโทรมจากการใช้งานตามกาลเวลา จึงมีความจำเป็นต้องดำเนินการปรับปรุงถนนให้ได้มาตรฐาน เพื่อให้ประชาชนที่ใช้เส้นทางได้รับความสะดวกและปลอดภัย ขนาดกว้าง 6-7 เมตร หนา 5 เซนติเมตร ยาว 2 กิโลเมตร 600 เมตร โดยขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงบประมาณ สำนักนายกรัฐมนตรี ขอบคุณครับ
จากเชื่อมบ้านไทยวัดไทยบ้านไทยถึงบ้านเสลียมนะครับเนาะบางครั้งมันก็เป็นบุ๋มเป็นบอคู่ค้าเวลาหน้าฝนนะครับ อีกอย่างหนึ่ง
ไฟก็บ่มีก็คือ
ไฟก็บอสว่างนะครับเนาะ
ออกกำลังกายกัน
แล้วก็ ออกกำลังกาย
ตอนเช้าก็มีคนออกกำลังกายหลายคนอยู่เนาะของ
ยิ่งไม่เจ้าไฟมันบอสว่าง อยากให้ได้มีไฟสว่างเพื่อความ
ปลอดภัย
ปลอดภัยนะครับเนาะอีกอย่างหนึ่งต้นไม้มาอยากให้ทางอบจเนาะช่วงหน้าฝนนะครับ
ช่วย ช่วยตัด
มาตกแต่งกิ่งไม้ของครับ